เฮ้ย ฮัลโหล
พี่เจอิล ฉันเสน่หานะพี่
เสน่หา เธอ
เป็นไงบ้าง
สบายดี
พี่สบายดีตลอดเลย ฉันก็เหมือนกัน
ดีจังที่ได้ยินเสียงเธอ หลังจากไม่ได้คุยซะนาน และก่อนที่พี่จะลืม ขอให้มีความสุขมากๆในวันนี้นะ
ขอบคุณค่ะพี่
สบายดีไหมเสน่หา
สบายดี และไม่สบายด้วย
นี่เธอโกรธพี่เหรอ
เปล่าค่ะ ทำไมคะ
เปล่าจ้ะ ก็เราไม่ได้คุยกันหลายวันแล้ว วันนี้พี่คิดว่าจะโทรหาเธอแล้วก็ลืม รู้ไหมวันนี้พี่เตรียมขนมโปรดของเธอไว้ด้วยนะ
พี่จำของที่ฉันชอบและไม่ชอบ ได้หมดเลย ไม่ใช่เพื่อฉันใช่ไหม
โง่นะ พูดอะไรแบบนั้น เราไม่ลืมความผูกพันของเราหรอกไหนบอกมาสิจู่ๆนึกถึงพี่ขึ้นมาได้ยังไง
<laughs> เวลาผ่านไปเร็วเหลือเกิน ฉันคิดว่าเป็นเพราะฉันเอง
พี่รู้สึกดีที่ได้คุยกับเธออีกนะ
ถ้าได้เจอกัน พี่จะรู้สึกดีกว่านี้นะพี่
พี่ก็อยากจะเจออยู่นะเอางี้ไว้ว่างๆเจอกันจ้ะ
พี่คะ พี่มาที่มุมไบได้ไหม มาวันนี้เลย
เสน่หา จู่ๆพี่นึกจะไปก็ไปได้เหรอ ชีวิตครอบครัว
พี่อ้างชีวิตครอบครัวของพี่ มาหลายปีแล้วนะคะ ขอแค่วันนี้เท่านั้น
เสน่หาพยายามเข้าใจพี่หน่อย เธอเป็นอะไรไป ถ้ามีอะไรที่สำคัญเราคุยกันทางโทรศัพท์ได้ก็บอกมาสิ
พี่มาก่อน แล้วฉันจะบอก
พี่จะไปได้ยังไงล่ะเสน่หา ตอนนี้ราชนากำลังสอบ วันมะรืนก็มีเลี้ยงอำลา และสามีพี่ก็ไม่ค่อยสบาย เอางี้ไว้พี่จะวางแผนไปสองสามวัน แต่ตอนนี้คงไปไม่ได้
ถ้ามันรอกันได้แล้วก็ ฉันคงจะไม่บังคับพี่หรอก น้องสาวของพี่ กำลังขอร้องพี่สาวอยู่ พี่จะทำได้ไหม มาหาฉันได้ไหมพี่
ฟังพี่นะเสน่หา เธอกำลังทำตัวเหมือนเด็กๆเลย เราต่างก็มีหน้าที่ต้องรับผิดชอบ ทุกครั้งเธอก็อยู่ได้นี่
จะว่าฉันดื้อก็ได้ แต่พี่มานะ ก่อนที่มัน จะสายเกินไป และฉันรู้นะพี่ ว่าพี่จะต้องมา
เสน่หา